รู้หรือไม่ Imperial คุกกี้กล่องแดงแบรนด์กว่า 40 ปียังฮิตจนถึงทุกวันนี้ คุกกี้กล่องแดงที่ทุกคนคุ้นเคยในช่วงเทศกาลปีใหม่ ที่แม้ว่าบางคนเปิดมาอาจจะไม่เจอคุกกี้ แต่เจอเข็มกับด้ายแทน Imperial ผลิตโดยบริษัท KCG ซึ่งจุดเริ่มต้นของคุกกี้กล่องแดงนี้ต้องย้อนกลับไปในช่วงปี 2501 ที่คุณตรงธีรานุสรณ์กิจได้ก่อตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัดกิมจัวพาณิชย์ทำธุรกิจนำเข้าและเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าประเภทอาหารสำเร็จรูปจากต่างประเทศ ซึ่งบริษัทก็ได้นำเข้าคุกกี้แบรนด์รอยัลดันส์จากประเทศเดนมาร์กและได้ผลตอบรับที่ดีมากๆ แต่ก็ด้วยภาษีนำเข้าที่สูง และตัวบริษัทเองก็มีวัตถุดิบในการใช้ทำคุกกี้อยู่แล้วทำให้จากผู้นำเข้าคุกกี้เปลี่ยนเป็นผู้ผลิตคุกกี้แทน เลยเกิดเป็นคุกกี้อิมพีเรียลสูตรเดนมาร์กในปี 2528 ที่มีด้วยกัน 5 รสชาติ 5 รูปทรง และอะไรที่ทำให้คุกกี้กล่องแดงอยู่อย่างมายาวนานกว่า 40 ปี และคนยังนิยมซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ 1. Packaging ด้วย packaging สีแดงที่คนไทยเชื่อถึงความมงคลจึงเหมาะเป็นการให้ของขวัญปีใหม่หรือโอกาสต่างๆ และแบรนด์ก็เคยได้มีการดีไซน์ลายกล่องออกมาในช่วงพิเศษให้ได้สะสมกัน 2. การปรับตัวคุกกี้อิมพีเรียลได้มีการทำคุกกี้กล่องสีฟ้าสูตรน้ำตาลน้อยที่ออกมาตอบโจทย์คนรักสุขภาพในปัจจุบัน หรือการทำ Imperial Gold Selection ที่จะมีความพรีเมียมขึ้น อย่างเช่นการนำเนยเข้าจากประเทศเบลเยียมนำเข้าช็อกโกแลตจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ 3. มีหลากหลายขนาดให้เลือก จากที่เราคุ้นชินกับขนาดที่เป็นกล่องกลมๆแล้วแบรนด์ยังได้มีการออกเป็นห่อเล็กๆ ที่สามารถพกพาได้ทำให้กินได้สะดวกขึ้นและง่ายขึ้น โดยในบริษัท KCG Corporation จำกัดมีด้วยกัน 3 ผลิตภัณฑ์ คือผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนม ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการประกอบอาหารและเบเกอรี่ และผลิตภัณฑ์บิสกิต ในปี 2567 กลุ่มผลิตภัณฑ์บิสกิตมีสัดส่วนรายได้ที่ 14.2%และบริษัท KCG สร้างรายได้ 7,706 ล้านบาท กำไร 411 ล้านบาท โดยมีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ใน 5 อันดับแรกสำหรับวัตถุดิบประกอบอาหารและเบเกอรี่และผลิตภัณฑ์บิสกิต